กินร้อนๆรับรองว่าจะเป็นอาหารไทยประยุกต์ในแนวแบบ appetizer amuse bouche อะไรอย่างเงี้ย CIY วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำเมนูไทยประยุกต์นะครับมีชื่อว่าข้าวทอดฉู่ฉี่กุ้งนั่นเองนะครับเป็นการ featuring กันนะครับระหว่างข้าวทอดนะครับที่เราเห็นกันในเมนูยำแหนมข้าวทอดนะครับกับฉู่ฉี่กุ้งนั่นเองนะมันบอกทุกคนเลยว่ามันเข้ากันมากๆที่สำคัญนะหน้าตามันแบบกระร่อยกระริบสวยงามกิ๊บเก๋มากๆเลยนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาทำส่วนแรกกันก่อนก็คือข้าวทอดนั่นเองนะข้าวทอดนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารโบราณที่เกิดจากข้าวตังเหลือก้นหม้อนะครับแล้วนำมาผสมกับพริกแกงเอยใบมะกรูดซอยเอยนะครับผสมกับไข่ปั้นก้อนแล้วทอดนะกลายมาเป็นเมนูจากของเหลือนั่นเองวิธีการทำข้าวทอดง่ายมากๆนี่เลย เราจะนำ ข้าวสวยหุงสุกอย่างนี้นะฮะเราจะใส่ข้าวลงไป นี่นะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็ เราจะซอยใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ ตัวที่จะทำให้จับกันก็คือไข่หนึ่งฟองนั่นเอง ใส่ไป แวบ ตีไข่ แล้วเราก็ ขยำข้าวไข่พริกแกง แล้วก็ใบมะกรูดให้เข้ากัน ปกติแล้วนะครับเราจะปั้นข้าวให้เป็นก้อนจากนั้นเนี่ยก็เคล้าด้วยแป้งแล้วก็ทอดเนาะแต่วันนี้นะครับเราจะทำให้มันเป็นไทยประยุกต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาข้าวที่เราคลุกเรียบร้อยมาอัดเป็นฐานให้มันเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวลองดู เพราะฉะนั้นเราตักข้าวลงพิมพ์ได้เลยนี่นะ อัดให้ข้าวเขาแน่นนิดนึงนะฮะเขาจะได้เกาะตัวกันได้ยกพิมพ์ขึ้นนี่สวยปะ เราจะตัก ข้าวที่เราอัดไว้นะครับเคล้ากับแป้งบางๆนะครับ แล้วก็เราก็หย่อนลงทอดได้เลย สวยน่ารัก ข้าวทอดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำอีกส่วนหนึ่งก็คือฉู่ฉี่นั่นเองนะแต่ว่าผมจะแยกส่วนของฉู่ฉี่นะครับก็คือว่ากุ้งส่วนกุ้งก็คือเอากุ้งไปรวนกับน้ำมันก่อนให้สุกนะครับแล้วก็ฉู่ฉี่เนี่ยจะทำซอสฉู่ฉี่แยกต่างหากจากนั้นเนี่ยเอามาประกอบร่างกันเป็นข้าวทอดฉู่ฉี่กุ้งนั่นเองเนาะเริ่มจากการ น้ำมันพืชลงไปนะครับ ร้อนปั๊บเดี๋ยวเราเอากุ้งลงแค่กุ้งพอสุกพอนะเราก็จะได้กุ้งที่แบบสุกกำลังพอดีนะกินกับซอสฉู่ฉี่กับข้าวทอดอร่อยมากๆ โอเคละร้อน กุ้ง โอ้ย หอมมากเลยอะ เวลากุ้งโดนไฟนะครับหอมหอม อย่ารอช้าเรากลับนะ สวยกำลังสวยเลยนะครับขึ้นเลยนะฮะอย่ารอช้าเพราะว่ายิ่งนานยิ่งสุกแล้วมันจะกระด้าง นี่ สวย กระทะใบเดิมนะครับเราก็จะนำเครื่องแกงเผ็ดหรือว่าเครื่องแกงแดงเนี่ยไปผัดนะ ผัดให้เครื่องแกงหอมก่อน โอ้ยเข้าจมูก พอเครื่องแกงหอมนะเราก็จะเอากะทิลงไปนะครับ ฉู่ฉี่นะครับบอกเพื่อนๆว่าปกติแล้วจะนิยมทำกับเนื้อสัตว์พวกเนื้อปลาเนื้อกุ้งนะครับ แล้วเราก็มีฉู่ฉี่ประเภทฉู่ฉี่แห้งด้วยก็คือพวกผัดพริกขิงนั่นเองเนาะ มีความรู้มีความรู้ นี่ นะฮะ ใส่ลงไปแล้วเราจะเคี่ยวนะ เคี่ยวให้กะทิเนี่ยพอแตกมันแล้วก็ เครื่องแกงสุกหอมอร่อย นี่ น่ากินมากๆนะครับเวลากลิ่นของเครื่องแกงอาจจะฉุนไปหน่อยนะแต่เวลาเจอกะทิเข้าไปเนี่ยมันละมุนขึ้นมาทันทีนะแล้วเราจะเคี่ยวให้เข้ากันนะครับแล้วมีความแตกมันนิดๆระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่ ใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอมลงไปด้วยนะฮะ เราจะปรุงรสซอสฉู่ฉี่ง่ายๆเลยนะครับด้วยเกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะเพื่อนๆสามารถที่จะดูสูตรจาก krua.co นะครับเป๊ะๆเลยแล้วไปปรับรสชาติเอาตามใจชอบนะ นี่ แล้วถ้าใครอยากฟังคอนเทนต์ดีๆเดี๋ยวนี้เรามีช่องทางพอดแคสต์ด้วยนะครับ krua.co podcast มีให้ติดตามแล้วนะเรียกว่าวิ่งไปทำงานไปขับรถไปฟังเพลินๆเรียกว่ามีความรู้ตลอดทางเลยนะฮะติดตามได้ทาง Spotify ชื่อ krua.co podcast หรือ YouTube krua.co podcast นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับซอสฉู่ฉี่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะประกอบข้าวทอด กุ้งแล้วก็ซอสฉู่ฉี่ด้วยกันได้เรียบร้อยแล้ว วิธีการประกอบง่ายมาก วางข้าวทอดนะครับ วางกุ้งราดด้วยซอสฉู่ฉี่นะครับ แล้วก็หยอดด้วยกะทิหยอดหน้าที่เราทำข้นด้วยแป้งข้าวเจ้าแค่นี้เองนะครับ กินร้อนๆรับรองว่าจะเป็นอาหารไทยประยุกต์ในแนวแบบ appetizer amuse bouche อะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าอัปเกรดความเป็นอาหารไทยอย่างมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยป่ะ นี่เลยนะฮะ บอกเลยนะครับว่า ความหอมของพริกแกงเผ็ดที่เราผัดเข้าไปไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตัวข้าวทอดแล้วก็ซอสฉู่ฉี่นะมันฟุ้งขึ้นมาก่อนเลยเราได้ความกรุบกรอบของข้าวตังที่เราทอดไปนะมันแบบสัมผัสมันแล้วมันเข้ากันกับเนื้อกุ้งมากๆนะครับ ผมจริงๆผมชอบอาหารไทยมากๆเพราะอาหารไทยมันมีความครบรสมันมีเครื่องสมุนไพรที่หอมเนาะและได้นำมาประยุกต์ให้มันเป็นแบบสมัยใหม่ให้นำเสนออาหารไทยให้คนต่างชาติรู้ว่าจริงๆแล้วอาหารไทยของเรามันเจ๋งมากๆนะครับเรารู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะอยากให้เพื่อนๆนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำกินที่บ้านดูนะครับให้อาหารไทยนะครับคู่กับครัวไทยคู่กับลูกหลานของเราไปนานๆเลยนะครับอย่าลืมว่าผมทำอาหารไทยแบบนี้ได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้เหมือนกัน Cook it yourself นะครับ